จุดเด่นดอยรายปลายฟ้าคือภูมิทัศน์ภูมิธรรม คนจีนบอกว่า มีภูเขา มีน้ำ มีนา ที่นี้คือสวรรค์ ใครที่ไปดอยรายปลายฟ้าเวลานี้ จะได้เห็นภูมิทัศน์ภูมิธรรมที่ถูกปรับถูกแต่งอย่างสะอาดสวยงามดี มีภูเขา มีสระน้ำ มีลำธาร มีสวนหย่อม สวนหิน ลานทราย มีป่าไม้ มีสวน มีนา มีไร่ที่อุดมสมบูรณ์ เป็นสถานที่สัปปายะน่าอยู่อาศัยยิ่ง มีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ดี มีสระน้ำ มีนทีวารีไหล มีป่าไม้ร่มรื่นชื่นฤทัย มีนกไพรให้เสียงเพลงบรรเลงธรรม มีเสียงเพลงธรรมชาติประกาศก้อง มีนกร้องขับขานประสานเสียง มีคนช่วยธรรมชาติปรับมาเรียง ปรับมุมฉากมุมเฉียงให้ดูดีและสวยงาม
ป้ายดอยรายชูเด่นเป็นสง่า ยามดวงสุริยาทอแสง แดดร้อนลมไร้ไม่สิ้นแรง ยังแข็งแกร่งด้วยศีลและปัญญา ความเป็นพี่เป็นน้องเราบังเกิด พลาดอนล้ำเลิศสู่จุดหมาย อุดมการณ์ประพฤติธรรมมิเสื่อมคลาย สู่จุดหมายเดินตามพ่อมิรอรา
เรื่องเด่นดอยรายปลายฟ้าคือ พึ่งตนเองได้ในเรื่องอาหาร อาหารเป็นหนึ่งในโลก สัตว์โลกเป็นอยู่ได้ด้วยอาหาร เป็นอยู่ได้ต้องมีร่างกายแข็งแรง ร่างกายจะแข็งแรงได้ต้องได้อาหารที่ดี ไม่มีสารพิษ ผักผลไม้ที่หลากหลาย ดอยรายปลายฟ้าเรามีโคก หนอง นา มีสวน มีนา มีไร่ เรามีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ เราปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก มีทั้งผักธรรมชาติที่เกิดเอง มีทั้งผักพื้นบ้านที่อายุยาว และผักปลูกตามฤดูกาล มีผลไม้นานาชนิด มีให้ได้กินกันตลอดทั้งปี ของเรามีหลากหลาย ไม่ได้ปลูกเชิงเดี่ยว ใช้ปุ๋ยที่เราทำกันเอง เป็นปุ๋ยสะอาดปราศจากสารพิษ สวน นา ไร่ของเรามีหลากหลาย ไม่ได้ปลูกเชิงเดี่ยว มีทั้งเงาะ ลำไย มะเฟือง มะไฟ ผักต้น ผักใบ มีทั้งดอกไม้งามตา เป็นได้ทั้งอาหารและยาที่อุดมสมบูรณ์ ผลไม้และพืชผัก อร่อยนักมากคุณค่า ปลอดภัยไร้โรคา เป็นทั้งยาที่ถูกดี หุงต้มปรุงง่ายง่าย อันตรายนั้นไม่มี อีกทั้งยังดีที่มันไม่มีเลือดเนื้อใคร มะม่วงสับปะรด ถั่วข้าวโพดเงาะลำไย ผักชีทั้งขึ้นช่าย ผลไม้นั้นมากมี ฟักทองเผือกมันเทศ กล้วยวิเศษฟักก็มี มะพร้าวพริกผักชี อาหารนี้ของอินพรหม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเรื่องดีๆจากดอยรายปลายฟ้า ขอบคุณครับ